ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดี ที่รับชมครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมาป้อนอาหาร น้องน้ำฝนครับ กับแม่เปิ้ล หรือแม่มาลัยทองครับ เพราะว่าแม่บุญธรรมของน้องโมเมให้มาดูแล ให้ผมมาดูแลให้ผมมาดูแลช้างสองเชือกนี้ด้วยครับ เชือกที่สามนี้ด้วยครับ พี่โก้เพราะว่าเขาผอมมากครับ ให้ผมใช้ความสามารถของผม ให้ผมใช้ความสามารถของผม ทำยังไงก็แล้วแต่ให้เขาอ้วน หน้าตอนนี้ดูสภาพครับ ผมก็จะมาป้อนอาหารครับ มาป้อนอาหาร เป็นอะไรที่ท้าทายชีวิตผมมากครับ เพราะว่า <laughs> ผมใช้ประสบการณ์ของผมครับที่มี ครับ อันนี้ครับน้องเขาก็จะให้น้องเขาช่วยด้วยครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องถือกล้องแล้วให้น้องอันนั้นไอ เดี๋ยวให้น้องแช่ไอ้น้ำเกลือก่อน เทเกลือไปก่อน อันนี้คือเป็นการแช่เพื่อ แช่มันแก้วเพื่อเป็นการล้าง พอ ล้างสารพิษหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นครับ แช่ไว้เป็นน้ำเกลือ แม่บุญธรรมโมเมบอกไว้ครับ ล้างฆ่าเชื้อครับ อันนี้เป็นแช่ น้ำเกลือก่อนครับ แช่ไว้ แช่น้ำเกลือครับ ต้องขอบคุณคุณแม่บุญธรรมครับแม่บุญธรรมน้องโมเม หรือน้องขวัญสุรินทร์ครับ ที่ จิตใจครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ สวยทั้งกายสวยทั้งทรัพย์ครับ คุณแม่หมูกับคุณพ่อหนองครับ เป็นแม่บุญธรรมครับ เป็นแม่บุญธรรมของน้องโมเมก็ให้ผมมาช่วยครับ นี่ครับเดี๋ยวจะให้น้องถือผมจะป้อน นี่กัน นี่เนี่ย ครับตอนนี้ผมกำลังจะป้อน น้องน้ำฝนครับทายทั้งที่ดู ต้องทำตรงกินก่อนครับ น้องน้ำฝนต้องกินสักประมาณ5 ลูก ใจเย็นครับ ผมเอาประสบการณ์ที่ผมมีครับ ต้องเอาใจใส่ เอาประสบการณ์ที่มีครับ ครับผมจ๋าก่อน ครับน้องน้ำฝนครับ อายุกี่ปี
2 ปีกว่า
อายุ2 ปีครับน้องน้ำฝนครับ ใจเย็นครับไม่ต้องรีบ ใจเย็นครับ รอตัวคิวนะรอตัวตอนแม่เปิ้ลครับ ไม่ต้องรีบครับ เธอหิวมากครับ เธอหิวมากครับต้องขอบคุณครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ อ่ะ <laughs> ใจเย็นๆ
ไปด้วย
ใจเย็นครับใจเย็นเคี้ยวก่อนกลืนก่อนครับใจเย็นครับ เคี้ยวกลืนก่อนครับ <laughs> คุณใจเย็นครับน้องมาคนช่วยหิวมากครับ ครับ เดี๋ยวน่าจะอีกสักสองลูก มันไว้ให้แม่เปิ้ล ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบกินใจเย็นครับ เธอกินแบบอร่อยมากครับตอนนี้ ใจเย็นครับ โอ้โห กินเยอะไหม ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ อ่ะ โอเคครับ ครับพอแล้วเพราะว่าตัวเล็กกินมากไม่ได้ครับ ต้องไปป้อนลิ้นป้อนแม่ก่อนครับ ไปป้อนแม่เปิ้ลก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยวไปป้อนแม่เปิ้ลก่อนนะครับ
ไม่แบงเคียวไม่แบง ไม่แบง
แม่แบง
<laughs>
แม่โยกรอแล้วครับ ครับผม เป็นการ พิสูจน์ครับ ท้าทาย ครับวันนี้ป้อนแม่เปิ้ลจ้าก่อนจ้าสวยก่อนครับ ครับ แม่อะไรแม่เปิ้ลครับอายุเท่าไหร่แล้วครับ
18
18 ปีครับแม่เปิ้ลอายุ18แล้วครับ พูดข้อมูลให้ FC ขอดูเลยครับ แม่เปิ้ล18 ปีลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ครับแต่ดู นะดูพี่เขาไหมอ่ะ ไง เขายังติดเชื้ออยู่ รู้พี่เดี๋ยวจะพาไปดู
สวยแล้วสวยแล้ว เออเออ
เดี๋ยวพาไปดูที่อ้าว นี่ ไง นะฮะ ลำไส้เขายังอักเสบ เรากินยังไงก็แล้วแต่คือณตอนนี้เราต้อง save เรื่องอาหารการกินด้วย ครับลำไส้เขาอักเสบเพราะว่าน่าเป็นห่วงครับไว้เขาผอมด้วย นี่คือช้างที่แบบว่า ขี้ไม่ปกติ นะครับ ขี้ไม่ปกติคือเรียกว่าลำไส้อักเสบ ลำไส้ไม่ใช่คล้ายๆกับลำไส้ติดเชื้อ มันมีสองอย่างครับ ต้องเรื่องการกินนี่ต้อง นะพวกไอ้ ต้นกล้วยนะ save ผลไม้คือเป็นอาหารเสริมแต่อาหารหลักคือหญ้า กับอ้อย เอา ครับ แอปเปิ้ล เดี๋ยวไปอาบน้ำ หมดแล้วหมดแล้ว
เจ็ดเลยบ่
เดี๋ยวอันนี้ที่เราพี่
เจ็ด
เดี๋ยวค่อยเอาของน้ำอาบน้ำกินน้ำ ครับพี่จะไม่ยก
เป็นไร
ฮะ เอ๊ะ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับเพราะว่าตอนนี้ต้องเอาใจใส่เขาครับ เป็นการ คุณแม่น้องโมเมครับคุณแม่ขวัญสุรินทร์ครับให้ผมเป็นตัวแทน ให้ผมเป็นตัวแทนที่มาดูนี่ครับมาดูแม่เปิ้ล ดูแม่เปิ้ลกับน้องน้ำฝนครับเพราะว่าตอนนี้เขาผอม หรือเขาป่วยครับเขาป่วยครับ จะพาไปดูไกลฮะ ครับ ผลงานที่เขาครับ ก็เรียกว่าลำไส้อักเสบครับ ก็มี ที่เขาจะเหลวๆแล้วดูอาการนี่ครับไอ ตัวเขา ลำไส้อักเสบครับน่าเป็นห่วงครับ สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เขาครับ แล้วเป็นการพิสูจน์ตัวผมด้วยว่า ผมว่าจะป้อนเขาขึ้นได้ไหมครับนี่ครับผมจะใช้ความสามารถของผมครับที่มีอยู่ ครับ จะมาช่วยรักษาตรงนี้ครับรักษาตรงนี้ให้เขาดูดีขึ้นให้สมบูรณ์ขึ้นครับ ต้องขอบคุณ คุณแม่บุญธรรมครับคุณแม่บุญธรรมของน้องขวัญสุรินทร์ครับณตอนนี้ที่ให้ผมก็เป็นมอบหมายจากท่านนะครับ ผมก็มอบหมายเป็นตัวแทนจากท่านที่ให้ผมมาดูแลนะครับ มาดูแลครับ ว่าท่านเห็น เห็นว่าช้างตัวนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ครับ เห็นว่าร่างกายเขายังผอมหรืออะไรแบบขาดสารอาหารหรืออะไร เป็นโรคอะไรหรือไม่สบายยังไงเขาอยากรู้ครับ ผมก็เลยติดตามให้ ทีนี้ติดตามให้ แกรับรู้รับทราบ แกก็เป็นห่วงเลยให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทน ให้ผมเนี่ย ใช้ความสามารถของผมว่าทำยังไงแล้วแต่ให้ช้างเชือกนี้อ้วนให้ได้ครับ ให้ช้างเชือกนี้ สมบูรณ์ให้ได้ครับ ครับ สุดท้ายก็ ขอเป็นกำลังใจขอฝาก เนื้อฝากตัวเรือฝากแม่เปิ้ลเป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยนะครับ ให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้แม่เปิ้ลด้วยนะครับ หรือกำลังใจผมครับ ที่จะให้เขาจะประคับประคองให้เขาสมบูรณ์ขึ้นครับ ท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ เราด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราครับ ขอบคุณครับ